มอร์นิ่ง ครับ เช้านี้หนาวฝนมากๆเลย ต้องใช้ข้าวเหนียวไก่อุ่นๆ กาแฟอุ่นๆ เยียวยาอากาศ ที่มัน ค่อนข้างจะ หนาวฝนหน่อยนะครับ วันนี้ตื่นมา อยากกินขึ้นมาซะงั้นนะ ปกติจะไม่ค่อยกินอะไรหนักๆ เช้าๆแบบนี้นะ แต่วันนี้มันรู้สึกหนาวๆนะ ข้าวเหนียวไก่สักชิ้นนะ กาแฟ ดำ สักนิดนึงนะครับ อ๋อ ทิปิก้าหอมๆจากโบลเว่นนะ สองช็อตแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะ อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะครับเนี่ย ต้มลืมไว้เมื่อกี้ เดินไปเดินมา เดือดไปซะแล้วนะครับ มาครับเพื่อนๆ ทานด้วยกันไหมข้าวเหนียวไก่ นี่นะ กินกับข้าวเหนียวแบบนี้อร่อยเนาะ ฉีกไก่กับมือเนี่ยแหละ ยอดเยี่ยมเลย กระดาษก็ไม่ต้องเอาออกนะ ลองกับจานนี้แล้วมันจะได้ไม่ต้องล้างจานเยอะนะ จานจะได้ไม่มันมากนะ เดี๋ยวขยำกระดาษทิ้งไปเลยสะดวกดี นะครับ โอเค enjoy eating ครับเพื่อนๆ สวัสดี morning ยามเช้าทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งนะครับ สวัสดีครับ